เอาละฮะคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ GamerAnalog นะฮะกับเกม City Skyline นะฮะคุณผู้ชม หลังจากที่ต่อจาก part ที่แล้วนะฮะ part ที่สิบ part นี้เป็น part ที่สิบเอ็ดกับเมืองใหม่ที่ผมตั้งใจว่าจะเป็นเมืองที่ไม่มีแยกไม่มีรถติดนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งผมได้เล่นมาสักพักละนะปรากฏว่าประสบปัญหาหลายอย่างมากครับคุณผู้ชมบริหารจัดการได้ยากมากๆครับเมืองไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ได้แบบได้แบบปกติเลยครับคุณผู้ชมปัญหาหลายอย่างที่เจอเลยนะคุณผู้ชมในส่วนของถ้าเกิดว่ามันไม่มีแยกเนี่ยนะฮะบ้านต่างๆเนี่ยก็จะไม่ได้รับสวัสดิการหรือว่าความคุ้มครองจากหน่วยงานภาครัฐเลยนะฮะคุณผู้ชมนะอย่างเช่นไฟไหม้อย่างเงี้ยฮะกว่ารถดับเพลิงจะมานะฮะคุณผู้ชมนะฮะเอาตรงนี้ตรงนี้เอาตรงโรงงานอุตสาหกรรมจะชัดเจนที่สุดนะฮะกว่าที่รถดับเพลิงจะมาเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะมันไม่ทันแล้วนะฮะมันกลายเป็นไหม้ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะไม่สามารถดับได้นะฮะมีหลายมีหลายที่เลยนะฮะที่รถดับเพลิงมันไปไม่ถึงเนื่องจากดูฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าผมสร้างนะฮะปุ๊บเนี่ยฮะมันก็จะวิ่งได้แค่แค่ถนนนี่ฮะคุณผู้ชมมันไม่สามารถที่จะวิ่งขึ้นไปด้านบนหรือด้านล่างได้ครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะมันวิ่งได้แค่ถนนที่มันสีเขียวๆคุณผู้ชมเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าต้องการที่จะให้มันให้มันครอบคลุมเนี่ยนะฮะเราจะเป็นจะต้องสร้างทั้งหมดเลยนะฮะทุกเส้นเลยเนี่ยนะฮะมันจะกลายเป็นการเปลืองงบประมาณโดยโดยใช้เรื่องอะฮะคุณผู้ชมเช่นกันนะฮะกับตำรวจเนี่ยฮะผมสร้างป้อมตำรวจเนี่ยไว้ทุกซอยเลยฮะทั้งๆที่จริงๆแล้วป้อมเดียวก็น่าจะอยู่ได้แล้วฮะคุณผู้ชมมันจะเป็นจะเป็นการเปลืองงบประมาณอย่างสิ้นเชิงนะฮะอันนี้คือปัญหาที่พบเจอนะฮะส่วนของโรงพยาบาลก็เช่นกันนะฮะการศึกษาก็เช่นกันเหมือนกันทุกอย่างนะฮะคุณผู้ชมนี่ฮะประชากรในเมืองเนี่ยนะไม่สามารถที่จะได้เข้าถึงการศึกษาเลยครับคุณผู้ชมแม้ว่ารถมันจะไม่ติดก็เถอะแต่ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันรุนแรงกว่ามากๆครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแล้วผมคงจะต้องล้มเลิกโปรเจกต์นี้นะฮะแล้วก็ไปทำเป็นโปรเจกต์อื่นนะฮะคุณผู้ชมที่ไม่แน่ใจว่าจะทำให้มันดีขึ้นได้อย่างไรนะครับถ้าเป็นเช่นนี้นะฮะคุณผู้ชมเราก็น่าจะต้องทำทางแยกทางตรงมาเลยอย่างนี้ฮะนะครับหรือไม่ก็ต้องทำทางเมนหลักเส้นหนึ่งนะฮะแล้วก็ทำซอยย่อยออกไปเหมือนเดิมฮะไม่เช่นนั้นแล้วก็มันไม่มีประโยชน์อะไรครับคุณผู้ชมมันมันดูดีก็จริงนะฮะมันดูรถไม่ติดดูดีก็จริงแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะบริหารจัดการได้อย่างครอบคลุมครับคุณผู้ชมครับนะฮะเพราะฉะนั้นโปรเจกต์นี้เป็นอันว่า fail ครับคุณผู้ชมล้มเหลวไปนะฮะเอาว่ะรู้สึกเศร้าอ่ะรู้สึกเศร้าหน่อยๆเพราะว่า มันดูดีเลยนะ แต่คือมันบริหารจัดการได้ยากมากๆนะ อย่างที่บอกไป ก็นะฮะ ขอล้มเลิก ล้มเลิกโปรเจกต์ เมืองแห่ง เมืองที่ไม่มีแยกนะฮะ เมืองที่รถไม่ติดไป ใน part นี้เลยแล้วกันนะฮะผม เอาว่ะ น่าเสียดายนะคุณผู้ชม แต่ก็ตามนั้นฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่า โปรเจกต์ใหม่ของการสร้างเมืองของของผมเนี่ยนะฮะ จะเป็นแบบไหนนะฮะ ถ้ายังไง คุณผู้ชมดูแล้วอยากให้สร้างเป็นแบบไหนนะฮะ ลองแนะนำมาได้นะฮะ ผมจะลองสร้างให้ดูนะครับผม ถ้าถูกใจยังไงนะ รบกวนด้วยนะฮะ ทุกกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ แล้วก็มาดูกันครับว่า คลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเมืองแบบไหนนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับผม